ศูนย์สารสนเทศสำนักงานกปร.เสนอ นวัตกรรมการ์ตูนองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ สืบสานพระราชปณิธานชุด หนุมานน้อยก้าวตามพ่อตอน รู้จักมั้ยแก้มลิง
สถานีต่อไป สถานีสุขุมวิท
ว้า ขึ้นไม่ทัน รถไฟฟ้าไปซะและ นานานัดกับเพื่อนไว้ซะด้วย
สถานีต่อไป สถานีสุขุมวิท ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป BTS ได้ที่สถานีนี้ Next station สุขุมวิท Passengers can connect to BTS from this station. สถานีสุขุมวิท สุขุมวิท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุขุมวิท Station.
ถึงซะที ป่านนี้จุ๋มคงรอ
Please mind the gap between train and platform.
แย่แล้ว หวัดดีค่ะพี่ตูน กำลังทำไรอยู่คะพี่ นานามาหาจุ๋มค่ะ
หวัดดีจ้ะน้องนานา วันนี้มาทำรายงานกับจุ๋มเหรอ
ค่ะพี่ นานากำลังทำรายงานส่งอาจารย์เรื่องแก้มลิง ที่เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะพี่ พี่ตูนเคยรู้เรื่องโครงการนี้มั่งไหมคะ
แก้มลิงเนี่ยนะ ชื่อแปลกๆแบบนี้เหมือนเคยได้ยินจากข่าวในทีวีนะ ว่าแต่มันสำคัญยังไงอะ เล่าให้พี่ฟังบ้างสิ
สำคัญสิคะพี่ แต่ที่มาของโครงการแก้มลิงเนี่ย เป็นแนวคิดในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัย โดยพระองค์ทรงตระหนักถึงความรุนแรงของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร เมื่อปี 2538 จึงมีพระราชดำริโครงการแก้มลิงขึ้น โดยให้จัดหาสถานที่เก็บกักน้ำไว้ตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับน้ำไว้ชั่วคราว เมื่อถึงเวลาที่คลองพอจะระบายน้ำได้ จึงค่อยระบายน้ำจากส่วนที่กักเก็บไว้ออกไป จึงช่วยลดความรุนแรงของปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและบริเวณใกล้เคียงค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยน้ำที่กักเก็บไว้เมื่อถูกระบายสู่คูคลองจะไปบำบัดน้ำเน่าเสียให้เจือจางลง และในที่สุดน้ำเหล่านี้จะผลักดันน้ำเสียให้ระบายออกไปได้ค่ะ
พี่ว่าพระองค์ท่านทรงพระปรีชาสามารถมากเลยนะ แล้วทำไมถึงต้องเรียกว่าโครงการแก้มลิงด้วยล่ะ ลิงมันไปเขียวตอนไหนเนี่ย
เรื่องนี้พี่ต้องเข้าใจก่อนว่า ชื่อของโครงการแก้มลิงนั้น เกิดจากพระองค์ท่านทรงเคยเลี้ยงลิง เวลาลิงกินกล้วยก็จะอมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มไว้คราวละมากๆ จึงมีพระราชกระแสอธิบายว่า ลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงก็จะรีบปอกเปลือกเอาเข้าปากเคี้ยว แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำอย่างนี้จนกล้วยหมดหวีหรือเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นจะค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง ด้วยแนวพระราชดำรินี้จึงเกิดเป็นโครงการแก้มลิงขึ้น เพื่อสร้างพื้นที่กักเก็บน้ำไว้รอการระบายเพื่อใช้ประโยชน์ในภายหลังไงล่ะคะพี่
ติดตามชมต่อในคลิปที่ 2 ดีกว่านะคะ ไปค่ะ